ขอเรียนเชิญผู้รักในสันติภาพจากทุกทวีปทั่วโลก ร่วมสร้างช่วงเวลาแห่งสันติสุขร่วมกัน ในวันสมาธิโลก World Meditation Day วันเสาร์ที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 ด้วยการนั่งสมาธิพร้อมกันในเวลา 19 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย มาร่วมกลั่นดวงใจให้ใสสว่างในเวลาเดียวกัน พร้อมกันทั่วโลกผ่านระบบออนไลน์ ที่ www.zoom072.com และทาง GBN Channel ร่วมสร้างชั่วโมงหยุดนิ่ง ชั่วโมงแห่งสันติสุข ด้วยพลังแห่งการหยุดใจ ที่จะยังสันติภาพอันสว่างไสวให้บังเกิดแก่โลกอย่างแท้จริง ในเวลา 19 นาฬิกา ในวันสมาธิโลก World Meditation Day คือช่วงเวลาของการทำสมาธิพร้อมกัน ร่วมจุดดวงใจให้ใสสว่าง รวมพลังมวลแห่งความบริสุทธิ์ แผ่ขยายเป็นกระแสแห่งความสงบร่มเย็น คุ้มครองชาวโลกให้รอดพ้นและปลอดภัย จากเพศภัยทั้งปวง